เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี 94 ครับรถสวยๆเลยครับสีสันเงาวิ้งวับตามนี้เลยเครื่องเกียร์ดีราคาไม่แพงเปิดมาที่ 29,900 บาทเท่านั้นเองสวยๆอย่างนี้ครับ รถบ้านแท้ๆครับไม่เคยแก๊สเครื่องดีไม่เคยแก๊สครับสดๆเลย แอร์หนาววิ่งทางไกลได้สบาย ภายในสะอาดกว้างขวาง โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะครับขับดีขี่ดีกับราคาเพียง 29,900 บาทเท่านั้นถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้เรารีวิวดูคันนี้กันรอบๆก่อนนะครับ ตัวสีก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับบางจุดนะครับ โดยรวมแล้วยังไม่น่าเกลียดนะครับยังเงางามอยู่ เครื่องเดิม 4A 1,600cc เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆภายในสะอาดเบาะไม่ขาดนะครับเบาะผ้าเบาะพับได้นะครับ เครื่องเสียงมีฟังวิ่งทางไกลได้สบายภาษี 65 ครับต่อได้ปกติไม่มีปัญหา เล่มเอกสารชุดโอนครบโอนได้ 100% เป็นรถมือ2ครับก็ขายกันตามสภาพนี้เลยท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ